สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทุกคน เป็นอย่างไรเนาะจ้าทุกคนสบายดีบ่จ้า มื้อนี้ล้วนสิมาบอกหยังเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ล้วนสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเด้อจ้าคือว่าจังซี่จ้า พอดีล้วนไอ้ไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วเด้อจ้า ล้วนไปฉีดไอ้ไปฉีดมา <laughs> บ่โทษโทษหรือบอกผิด ล้วนไปฉีดมากะได้เดือนหนึงเต็มๆแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ล้วนไปฉีดตอนมื้อวันวาเลนไทน์พอดีพอดีเลยจ้ะ วันแห่งความรักนะจ้ะก็คือไอ้เดือนหนึ่งที่แล้วเดือน เดือนหนึ่งผ่านมาแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า ตอนล้วนไปฉีดนี่ก็ บ่เจ็บเลยจ้ะ เขาฉีดข้างนี่ให้ล้วนเลยจ้ะนี่ฉีดบงนี้เนาะคือปลูกฝีบานเฮาแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆฉีดบ่เจ็บเลยจ้ะอืมล้วนก็ฉีดมาเรียบร้อยแล้วเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าได้เดือนหนึ่งเต็มๆเลยจ้ะ คันเพื่อนๆถามว่าอาการของล้วนตอนฉีดเป็นจังได ตอนฉีดก็บ่เจ็บ หลังจากฉีดมาล้วนก็บ่เจ็บบ่มีอาการอิหยังจ้ะแต่เอามือที่สองก็ มันก็สิเป็นแบบว่า นำน้อยๆนะจ้ะแบบว่าคือธรรมดาเนาะจ้ะเนาะแต่บ่เจ็บแฮงบ่มีไอ้เขาเอิ้นหยังนะบ่ บ่ถึงขั้นว่าให้เจ็บแบบ ทรมานอิหยังนะจ้ะหรือว่าเจ็บแบบ ไอ้ผิดปกตินะจ้ะมันก็ธรรมดานิดๆหน่อยๆบ่แม่นแฮงอิหยังเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะตอนมื้อที่สองเนาะมันคือระบมนิดๆหน่อยๆนะจ้ะล้วนก็ทำงานเป็นปกติเด้จ้ะล้วนก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยกนั่นยกนี่เนาะธรรมดาอยู่จ้ะก็บ่มีหยังอาการเนาะจ้ะเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ล้วนก็เลยมา เว้าให้เพื่อนๆฟังจ้ะ ว่าเป็นจังไดเนาะจ้ะอาการของล้วน หลังจากฉีดไอ้ไอ้วัคซีนโควิดมานะจ้ะ แต่ของล้วนนี่ล้วนฉีดนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มันสิมีเข็มที่สองเลยจ้ะมันบ่บ่แม่นไอ้ชนิดที่ของล้วนฉีดนะจ้ะมันเป็นชนิดของ อ่าล้วนก็บ่บ่เอ่ยชื่อปานใดดอกเลยแต่ล้วนก็สิบอกว่ามันเป็นของอังกฤษเนาะจ้ะเนาะจ้ะ มันเป็นของประเทศอังกฤษที่เขาเฮ็ดอยู่อังกฤษนะจ้ะอืม ล้วนก็ต้องฉีดเป็นเข็มที่สองแต่บางชนิดแต่ล้วนก็บ่เว้ายาวเนาะจ้ะแต่บอกให้เพื่อนๆฟังนิดๆหน่อยๆคร่าวๆเอาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ พอดีล้วนก็ฉีดมาเรียบร้อยเรียบร้อยเลยจ้ะ เชื้อมันก็เข้าไปในโตล้วนมาตั้งอาทิตย์หนึงแล้วเด้อจ้ะก็บ่มีอาการหยัง จ้ะธรรมดาบ่มีหยังบ่หยังเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดงานได้ปกติบ่มีหยังเลยจ้ะเนาะอืม แล้วก็ล้วนก็สิว่าหยังอีกเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ล้วนก็รอเข็มที่สองเลยจ้ะเห็นเขาบอกว่าเข็มที่สองนี่ก็ ใส่เวลาประมาณสี่หรือว่าสิบสองอาทิตย์นะจ้ะแต่เขาก็บอกมาอย่างซั่นเนาะ แต่ก็ถึงสี่อาทิตย์แล้วแหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะ ล้วนก็ อ่าก็ก็บ่พาวเข็มที่สองแล้วแต่เขาสิเอิ้นไปฉีดเนาะแต่ล้วนก็บ่ว่าดอก ล้วนก็บ่คิดอิหยังดอกจ้ะบางคนเขาก็สิลังเลใจว่าแบบใดแบบใดเนาะเอาเว้า เว้าแบบลวกๆเลยจ้ะบ่เว้าไอ้ลึกๆแฮงปานใดเนาะจ้ะ ล้วนก็อ้าวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆล้วนก็ฉีดมาเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เนาะ ก็มาเว้าสู่กันฟังเลยจ้ะแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนำแน่เนาะ เพราะว่าล้วนก็บ่ได้ อ่าไล่โดนแล้วเด้จ้ะพอดีล้วนก็เลยเออถือโอกาสมา คุยมาเว้ากับเพื่อนๆเนาะจ้ะมาทักทายกันเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าอืมถ้าล้วนฉีดเข็มที่สองว่าอาการเป็นจังไดเด้อเพื่อนๆล้วนก็สิมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกเนาะแต่ล้วนก็บ่ฮู้ว่า นำกฎเขาสิเว้าอิหยังบ่แต่ล้วนว่ามันบ่เป็นหยังเพราะล้วนบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าอธิบายไปทุกอย่างเนาะเว้าแค่ว่าล้วนก็ฉีดมาแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่เข็มที่สองนี่ล้วนก็รออยู่จ้ะว่ามื้อใดเขาสิเอิ้นล้วนไปฉีดอีกเนาะจ้ะ การถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เนาะอยู่ที่อังกฤษนะจ้า ล้วนก็ปิดปิดปากเอ้ยบ่ไอ้ใส่ใส่หน้ากากทุกเทื่อแหละที่ล้วนออกไปไสมาไสนะจ้ะ แต่ล้วนก็พยายามใส่อ่าเขาเอิ้นหยังนะ ชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเอิ้นหยังอาจจะสิว่าชินก็อาจสิแม่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าล้วนจำได้อยู่แล้วจ้ะว่า ตอนเดือนนี้แหละจ้ะวันที่ยี่สิบอ่าอ่าวันสุดท้ายที่ล้วนก็เลิกเฮ็ดงานนะจ้ะเพราะว่าล้วนก็หยุดเลยจนถึงมาตอนนี้เลยจ้ะ หยุดที่ว่าสิต้องเลี้ยงเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะปกติล้วนก็ รับเลี้ยงเด็กน้อยอยู่อยู่บ้านอยู่แล้วนะจ้ะเพื่อนๆตอนนี้ล้วนก็เลยบ่ บ่ได้ให้ผู้ใดเข้ามาในบ้านบ่ได้รับเลี้ยงเด็กน้อยเพราะว่า ก็เพราะว่าเรื่องโรคนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ พอดีมันก็เป็นครบกำหนดปีหนึ่งเต็มๆเลยจ้ะเพื่อนๆปีหนึ่งนี่ไวอีหลีเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ล้วนเวลาล้วนออกไปทางนอกไปไสมาไส นี่นี่มันรู้สึกว่าเฮาจะต้อง เขาเอิ้นหยังนะใส่ใส่หน้ากากเนาะหน้ากากไอ้ไอ้ไอ้มาสก์นะจ้ะประจำเนาะจ้ะ แต่ถ้าล้วนออกไปทางนอกนี่ล้วนก็ <laughs> ล้วนบ่ได้ปล่อยผมง่ายๆเด้อจ้ะล้วนก็เอาผมขึ้นหมดเลยเด้อจ้ะแล้วก็ใส่หมวกคลุมไว้ด้วยจ้ะเพราะว่าหยังบ่บ่ต้องสระผมเสมอเนาะแบบความรู้สึกแต่ละคนมันก็อาจสิบ่คือกันแม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่ล้วนสิเป็นเป็นอีหลีเสื้อผ้าล้วนก็สิเปลี่ยนเด้อจ้ะคัน มันมันมันรู้สึกว่าสบายใจนะจ้ะถ้าออกไปทางนอกใส่เสื้อผ้าตัวใดเนาะ กลับมาก็ถอดชุดออกทางนอกไว้ อาบน้ำเลยสิจ้ะถ้าบ่อาบน้ำก็เช็ดหน้าเช็ดหยังเลยจ้ะเพราะว่ามันมัน มันความรู้สึกแต่กี้ล้วนออกไปทางนอกเลยนะล้วนต้องอันดับแรก คันไปซื้อกับข้าวกับหยังเนาะล้วนก็เช็ดกับข้าวแต่ละชิ้นแต่ละอันจนเข้าตู้เย็นเรียบร้อย หลังจากนั้นก็อาบน้ำสระผมเสมอเสมอจ้ะเวลาออกคันออกไปทางนอกเสมอก็ต้องอาบเสมอหลังจากกลับมาเลยจ้ะแต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้อาบเสมออ่ากลับมาล้วนก็บ่ได้อาบน้ำ หลังจากกลับมาจากทางนอกล้วนก็บ่อาบน้ำอย่างซั้นเลยจ้ะแต่ล้วนเช็ดเอาส่วนใดที่ว่าไอ้เลาะหน้าตาได้ที่มันบ่ได้ปิดเนาะจ้ะเนาะแต่ส่วนนี้มันก็ปิดอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะอันนี้ก็ส่วนนี้ก็ใส่หมวกแล้วเนาะแล้วก็เสื้อตัวก็ถอดออกจ้ะก็นี่จ้ะ ก็เลยมันรู้สึกว่าสิสิชินแน่เนาะชินนี่หมายถึงว่าเฮาไปเฮาก็ต้องออกไปต้องใส่หน้ากากใส่นั่นใส่นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะแต่ก็สิลำบากกว่าสมัย อ่าบ่มีโรคนี้มาอยู่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังมันก็อาจ ก็อยู่นำมันน่ะจ้ะอยู่นำมันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้าบ่แม่นเฮาคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเป็นทั่วโลกเนาะเฮ็ดจังไดแม่นบ่ล่ะจ้ะ จ้ะล้วนก็บ่มีหยังดอกจ้าล้วนก็สิเว้าคร่าวๆเรื่องที่ล้วนมาอัปเดตโอ้บ่แม่นอัปเดตที่มาให้เพื่อนๆฟังว่าล้วน ฉีดว่าวัคซีน โควิด สิบเก้า นี่ว่าอาการมันเป็นจังไดเนาะจ้า แต่บ่ล้วนอาการบ่มีหยังเด้อจ้าเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็สิได้ฟังข่าวฟังข่าวแหละเนาะว่าอาการ ฉีดนี่แต่ละคนก็ว่าเป็นอย่างซั่นเป็นอย่างซี้แต่ล้วนก็เออสาธุไปเนาะจ้ะสาธุก็ ก็ว่าโชคดีก็บ่ได้เป็นไข้เป็นหยังค่ะมันเป็นไข้เป็นหยังมันก็ธรรมดาเนาะจ้ะเนาะหมอเขาก็บอกไว้แล้วเนาะจ้ะแต่ก็บ่มีหยังดอกจ้ะล้วนก็ อ่าคือว่าแหละสิบ่บ่ขยายความกว้างกว่านี้เนาะจ้ะ อืมจ้ะ อากาศอยู่นี่ก็ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆยังหนาวอยู่เนาะ หนาวจ้ะล้วนก็ปลูก ตอนนี้ล้วนไปเว้าเรื่องเรื่อง เรื่องปลูกของเลยจ้ะเพราะว่าล้วนกับปีนี้ล้วนกับกาเม็ดบักเขือเปาะไว้แล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆแต่มันกำลังเกิดจ้าว่าเม็ดหยังเกิดล้วนกาไว้ในกระถางเดียวกันน่ะหลายๆเลยจ้ะจ้าว่าหยังต่อหยังจ้ะตอนนี้กำลังเกิดบางบางส่วนเนาะเพราะว่าอากาศมันก็หนาวล้วนเอาไว้ข้างในบ้าน เวลาแดดดีหยังก็คือหยังก็เว้นล้วนก็เอาออกไปไว้ข้างนอก เวลายังก็ขึ้นล้วนเอามาไว้ข้างในบ้านนะจ้ะเพื่อนๆมันก็เกิดอยู่แต่ก็บ่ค่อยงามเต็มที่เท่าใดเนาะจ้ะเนาะจ้ะเฮาก็ขอ ให้ทุกคนเนาะก็เขาเอิ้นหยังนะอยู่ใน แต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะถึงว่าสถานการณ์มันสิเป็นจังไดก็อยู่ให้มันมีความสุขไปแต่ละมื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะจ้ะ ล้วนก็คลิปนี้ล้วนก็สิขอล้วนก็ว่าสิบอกส่ำนี้แหละจ้ะแต่ถ้ามื้อใดล้วนได้ได้ฉีดเอ่อเข็มที่สองล้วนก็สิมา อ่าอัปเดตให้เพื่อนๆอ่าฟังอีกเด้อเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเข็มที่สองล้วนสิบ่เอาไว้โดนคือเข็มแรกเนาะจ้ะเข็มแรกนี่ล้วนฉีดมาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วเด้จ้ะคือว่าล้วนได้ของขวัญวันวาเลนไทน์เนาะก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นเข็มแรกที่ล้วนฉีดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอืมแต่ล้วนก็เลยเออมื้อนี้ก็ ถือโอกาสมา ทักทายเพื่อนๆนำเนาะแล้วก็เลยมาเว้าคร่าวๆเรื่อง อันนั้นให้เพื่อนๆฟังไปเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ล้วนก็บ่มีหยังเด้อจ้ะล้วนก็ขอให้ทุกคนเนาะจ้ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเนาะล้วนสิบอกเดี๋ยวเนาะล้วนก็บ่หลงเด้อจ้ะเพิ่นเก่าๆที่ตอนสมัยไหล อ่ะเนาะจ้ะเนาะจ้ะแต่ก็ยังว่าแหละเนาะชีวิตเฮาก็ต้อง move on ก็ไปเรื่อยๆนะเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยบางเทื่อก็เวลามันก็บ่อำนวยแหน่หยังแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะแต่ล้วนก็บ่หลงดอกจ้ะเรื่อง YouTube ล้วนก็ สิเห็นบ่ล้วนก็ลงเสมอของล้วนเลยเกือบทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะก็ มีคลิปหยังพอได้ลงก็ได้อยู่ใน YouTube นำเขาก็ลงไปเลยจ้ะอาจสิก็บ่มีสาระมีหยังปานใดเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะจ้ะก็มันก็ได้ได้เฮาก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆล้วนก็เลย ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเพราะว่าก็คิดฮอดมันเด้คันเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเพื่อนๆว่าบ่จ้ะ ล้วนก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกท่านทุกคนเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ล้วนเสมอมานะจ้ะเนาะจ้ะล้วนก็ขอให้ทุกคนอันดับแรกเด้อที่ล้วนขอให้เพื่อนๆได้ก็คือสุขภาพเนาะจ้ะเนาะสุขภาพมาอันดับแรกเลยเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำๆรวยๆหรือบ่ร่ำบ่รวยก็พออยู่พอกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนถ้าปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าล้วนก็ ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะล้วนก็ขอสวัสดีเด้อจ้ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย